จังหวัดนครนายก ศูนย์การศึกษาพิเศษมหาจักรีสิรินธรประจำจังหวัดนครนายก จัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ศูนย์การศึกษาพิเศษมหาจักรีสิรินธรประจำจังหวัดนครนายก จัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มให้กับเด็กพิการออทิสติก ในจังหวัดนครนายกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ทุน เป็นเงิน ห้าแสนห้าพัน บาท ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษมหาจักรีสิรินธรประจำจังหวัดนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายบัญชา ชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม แทนองค์ประธานมูลนิธิทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ทุน เป็นเงิน ห้าแสนห้าพัน บาทโดยมีนางอภัสรา ตังคกุลวิวิทย์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษมหาจักรีสิรินธร ประจำจังหวัดนครนายก ให้การต้อนรับ พร้อมกล่าวรายงาน และเบิกตัวผู้รับทุน เข้ารับทุนหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาสมรรถภาพ และได้รับการศึกษาที่ตรงความต้องการเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กและครอบครัว ในพิธีดังกล่าว ได้มีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารโรงเรียน ผู้ปกครอง นักเรียน และผู้มีเกียรติร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นตัวแทนผู้รับประธานทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มได้กล่าวความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเป็นอย่างยิ่งที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพผู้พิการแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่า ซึ่งทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องมีภาระเพิ่มขึ้น การที่ผู้ได้รับประทานทุนการศึกษาในครั้งนี้ เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลได้ระดับหนึ่ง จึงมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสัญญาว่าจะนำทุนนี้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ ให้คุ้มค่าสูงสุด สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน